จังหวัดปัตตานีจัดงานมหกรรมทดสอบกอรีระดับภาคใต้และระดับประเทศนะคะ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนนำหลักธรรมคำสอนในอัลกุรอาน สร้างความรักความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีต่อกันค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดงานมหกรรมทดสอบกอรีระดับภาคใต้และระดับประเทศ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งเทศบาลเมืองปัตตานี คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี และสมาคมกอรีแห่งประเทศไทย โดยการสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคม ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชน และประชาชน ผู้นับถือศาสนาอิสลามได้ศรัทธา มีใจรักในการศึกษาอัลกุรอาน นำหลักธรรมคำสอนเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน รวมถึงสร้างความรักความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีต่อกัน กิจกรรมภายในงานมีการเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของกอรีรับเชิญจากประเทศไทยและมาเลเซีย การขับร้องเพลงประสานเสียงอานาซิส เสียงอาซาน การจัดนิทรรศการ จำหน่ายสินค้าอาหารพื้นเมือง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย